ช่องสาม
ตะอ้วนอย่างนี้
ไปแล้วเนี่ย
ผมก็ดูนะจานดำจานทูมูฟตรงนี้เลยนะ
แล้ว
ห้าดู
แล้วเมื่อกี้ดูคุณซึกเซ็ตมันบอกว่า วันนี้มันงดอะไรงดไปใช้ทอดยูโรอ้าว
ผมว่าไม่มีสกอร์หรอวะมีแต่คอนเวิร์ต
ถ้าใส่จาน
มีคอนเวิร์ต
แล้วมันเซ็ต
ผมห้า
อะไรวะ
ดูนะ
ก็ไม่น่าใช้ทอด
มันต่ออะไรต่อปอละน้ำมันจะครึ่งนึงคุณเจ็ดจะครึ่ง
ขึ้นอยู่แล้วไง
ได้ครึ่ง
ไม่กดตีไม่น่าขึ้นหรอกจานทูนี่ก็ซาดีใจว่าเด็กจะกล้าไปดู ฟ้องมันต้องฟ้องอยู่แล้ว
ไม่ดูว่าเลย
ปรับวันละ20,000
นี่ดูไม่ได้เลย
ฟ้องใคร
ของครูของครูนะ
ทุกหาซื้อไม่ได้นะ
อะไรอะ
พี่เบนู
ไปปูวางเอวตั้มไหมปู ปู ปูปู เอวตั้มใบวางเอวตั้ม
ใบเดียว
แต่คะแนนชนะเติม
ที่ได้ร้อยพอดีเป๊ะเลยนะ ที่บ้านอ่านหรือเนี่ย
ไปไม่ถึงจุ่มมาดิ
ไหลไปไหนแล้วหนีไม่มีคนแพ้ไปไหน
ถ้าดึงอย่าเท่งไว้นะบอกว่าเออ
อะไร
ไปกินน้ำลานดีกว่า
อะไร
ได้
มาชนะ
ไม่หมดหรอกโอ้ ไม่หมด แค่นี้แค่นี้
วัดดวงไหม
โอ้ไม่ถึง200 300 เมตร
บนอะไร
ตามแล้วเว้ยปู
622
ดีกว่าเว้ย
กำลังบนอยู่
อ่ะ
ธรรมดา
นี่เอาแล้วก็ขอยี่นะ